มาริโอ เมาเรอร์ โตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ และเอม ภูมิพัฒน์ ถาวรสิริ สามนักแสดงนำจากภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ขุนพันสาม ของค่ายสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ได้เดินทางมากราบสักการะท้าวสุรนารี หรือย่าโมที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ และเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่หนังจะเข้าฉายในวันที่ สอง มีนาคม ให้แฟนๆได้ชมทั่วประเทศ โดยมีแฟนคลับมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก โดยสามดารายังได้เชิญชวนฮีโร่คนไทยทั้งประเทศ ร่วมกันบริจาคเลือดเพื่อชาติที่ชั้น สาม โคราชซีนิเพล็กซ์ เดอะมอลล์โคราช โดยนักแสดงนำทั้งสามคน บอกเล่าถึงความตั้งใจในการจัดกิจกรรมบริจาคเลือดนี้ เพื่อเชิญชวนคนไทยสร้างพลังแห่งการให้ร่วมกัน และพิเศษสุดสำหรับผู้ที่ร่วมบริจาคโลหิตในวันนี้ จะได้รับเสื้อยืดที่ระลึกจากภาพยนตร์ขุนพันสาม พร้อมได้ถ่ายภาพร่วมกับมาริโอ โตโน่ เอม ภูมิพัฒน์อย่างใกล้ชิดอีกด้วย สำหรับกิจกรรมบริจาคเลือดดังกล่าว เป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ผนึกกำลังบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และสายการบินไทยเวียดเจ็ต บริษัทเมเจอร์ซีนิเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน และบริษัท เอส เอฟ Corporation จำกัดมหาชน จัดทำขึ้นเพื่อสานต่อพลังแห่งการให้ร่วมกัน ชวนฮีโร่คนไทยทั้งประเทศ ร่วมบริจาคเลือดเพื่อชาติ ทั้งนี้ทางดาราหนุ่มทั้งสามได้ทิ้งท้ายกับเทศกาลแห่งความรักอย่างวาเลนไทน์ไว้ด้วยการชูสัญลักษณ์มินิฮาร์ทและอยากให้ประชาชนชาวไทยสนับสนุนหนังไทยให้มากๆ และความรักในหนังไทย รวมถึงการที่ประชาชนได้รักกันสามัคคีต่างๆ และการบริจาคเลือดโดยตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ Top News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย